อาบ้านจ๋าวันนี้มาร่วมงาน เป็นหน้าหัวตอนสุดท้ายเอามาทุกปีเลยนะ ปีนี้เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
ปีนี้เป็นไงบ้าง
ปีนี้ผมว่า ลุคพวกเรามีความโตขึ้นประมาณนึง อาจจะดูแบบว่า feel นักธุรกิจหน่อยๆครับในปีนี้นะครับ ก็ไม่ว่าไงไม่ว่าไง
เดี๋ยวไปต่อนะคะ
โอเคครับ
จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มามา อ่าหนูว่าลุคพวกเราก็ดูดูโตขึ้นมาเหมือนแบบ feel นักธุรกิจหน่อยๆนะแล้วก็
อ่าโตขึ้น
ครับผมแล้วก็ผมว่าแบบอันนี้มันเป็นเป็นปีที่สองที่เรามาใช่ไหมครับก็ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้ที่ได้มางานนี้นะครับก็ ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมครับทั้งพี่ๆแล้วก็ทั้งคนที่มาดูพวกเราเนี่ย
ลุควันนี้นะคะลุควันนี้เป็นยังไงกันบ้างในฐานะที่เราโตขึ้นกันแล้ว
ทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เราโตขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะผมก็ หล่อเรียบง่าย แต่ว่าแต่ละคนก็หล่อตามสไตล์แล้วแต่ว่า
ใช่
เราแบบว่าแบบ
เป็นสไตล์ สิบสอง สไตล์ที่แตกต่างกันแล้วรวมตัวกันครับ
อ่า
ใช่ครับวันนี้เรามีโชว์ครับ โอ้ความพิเศษเนี่ย
พิเศษของโชว์เราคืออะไรครับ
แน่นอนนะเพราะว่าเราจะมีโชว์เพลง บี บี นะครับเป็นเพลงเพลงใหม่ของเรานะครับเป็น performance ครั้งแรกนะครับที่เราจะมาโชว์ในงานนี้นะครับผม
ใช่ครับ
ก็คือปีที่แล้วผมที่เรามางานบินรอบแรกของเราแล้วก็ มาโชว์เพลง Liar ที่เป็น เพลงใหม่ก็คือเพลง Liar ที่เราโชว์ที่แรกของปี วันนี้ปีที่สองเราก็มาโชว์เพลง บี บี เป็นเพลงใหม่ของเราตอนนี้เป็นที่เป็นที่แรก
เรียกว่าเป็นความพิเศษ อ่า ให้แฟนๆฝากติดตามโชว์ของเราหน่อยสำหรับวันนี้ละกัน
แฟนๆฝากติดตามโชว์สำหรับวันนี้หน่อย ฝากถึงแฟน
แล้วผมก็ฝากติดตามโชว์ของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราโชว์เพลงใหม่ของเราเพลง บี บี นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ
ครับผมก็จะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นพวกเราแบบ perf แบบ full ขนาดนี้นะครับก็ใครสนใจก็มาเต้นกับพวกเราได้นะครับผม
เราเพิ่งไปขึ้น
คอนเสิร์ต
ที่โดนมา
ครับผม
ได้เป็นไงบ้าง
คนไปผ่าฟันคุดที่นั่นใช่ไหม
ผ่าฟันคุดเหรอ
ครับผม
คนแรกคนแรกคือพี่เจฟซาเธอร์ครับ
ครับผม
ผมสองผมเองครับคือผมเห็นพี่เจฟผ่าผมเลยอยากไปผ่าด้วยวันนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยเจฟผ่าแล้วไปผ่าคนเดียวกันดีกว่าอะไรอย่างงี้ ครับแต่ความจริงก็ความจริงก็คือไปคอนพี่นนท์นี่แหละครับ
ครับผม
ก็เรียกว่านั่งเครื่องกันไปเลย
นั่งเครื่องกันไปเลยครับไปลง
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
อ่าว่าสนุกนะครับ แล้วก็เอาจริงพี่นนท์ก็เป็นเหมือนอ่าไอดอลพวกเราหลายๆคนในในวงนะครับแล้วก็พวกเราก็ฟังเพลงพี่นนท์มาตั้งแต่แบบเด็ก อ่ามัธยมเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าทุกวันนี้ก็ยังมีเขาเป็นไอดอลอยู่แล้วก็เอาจริงอยากขอบคุณพี่นนท์มากที่ชวนพวกเราสองคนไปร่วมคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานอีกก็อยากจะร่วมงานอีกเรื่อยๆนะครับ อ่าครับ มีทั้ง part rap part ร้อง part เต้นอ่ะอ่ะ part part rap ก่อน part rap เรา
part rap แล้วกันครับก็ สำหรับโชว์แรปเราได้แสดงเพลงชื่อว่าแค่แน่ใจไหมของพี่นนท์นะครับ ก็ได้มีการเขียนแรปใหม่ทั้ง สาม คนเลย ก็เหมือนผมพวกผมรู้สึกกันรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันสามารถตีความไปได้หลาย ๆ แบบ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เลือกเพลงนี้ครับ แล้วก็ได้มีท่อนร้องกันด้วยนิดหน่อย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็น อีกแรปหนึ่งที่พวกเรา enjoy มาก
part ร้อง part ร้อง part ร้องไป part ร้อง part ร้องชิมร้องชิมร้อง
มึงร้องเป็นไงกู
เพลงที่เราเลือกก็คือไม่เป็นไรที่รัก
ทีมร้องอันนี้ทีมร้อง
เต้น
เต้นละเต้นละเต้นอ่ะน้องไทยไปน้องไทย
เอาจริงผมรู้สึกว่าตอนแรกตอนที่เราเจอพี่ครั้งแรกเรารู้สึกว่า พี่เราบอกว่าเออน้อง ช่วยเลยนะเรื่องเต้นพี่ไม่ค่อยชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าวันที่เราได้ดูหนังทัวร์แล้วพี่นนท์เต้นเพลงแรกก็คือเพลงข้างรัก คือแบบ โอ้โหเขาเต้นโหดมาก โอ้ดีมากคือแบบว่าเขาแบบว่า แค่เต้นนิ่งๆอะแต่ว่าแบบว่าเท่มากเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเออพี่ต้องแอบผมแล้ว
ไทยไทยเพิ่งไป fashion week ที่ปารีสมาใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงบ้างการไป fashion week ที่ปารีสอ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ไปกับ กับทีมด้วย
อ่า
แล้วก็ผมก็ดีมากว่าไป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 แม่แล้วก็ได้ไปกับทางนี้ วันนี้ผมก็ใส่
แบรนด์
แบรนด์พิเศษก็คือที่แบรนด์นี้
เสื้อผ้าแบรนด์นี้มันเป็นยังไงสำหรับไทยอ่ะมันเข้ากับ
เออ มันเป็นแบบว่า หล่อแบบเรียบง่ายก็เป็นแบรนด์ของเกาหลี ก็ วันนี้ผมใส่ดูแบบว่า หนักหน่อยเพราะว่าทำแบบว่า เรียบๆ ว่าชอบว่า
มัน mix and match ง่ายกันไหม
ครับผม
มัน mix and match ง่ายไหมสำหรับเสื้อผ้า
ตอนที่ตอนที่เขาก็ เขาก็ไม่ได้ใส่
ซิงเกิลล่าสุดของพี่จริง บี บี
ครับผม
ซิงเกิลนี้เป็นไงบ้าง คุณบอกแต่ละคุณโตขึ้นมามากเลย
ซิงเกิล บี บี เป็นไงบ้าง
บี บี เป็นไงบ้าง ก็ก็เราเพิ่งปล่อยเพลง บี บี ออกมาเป็นเพลงใหม่ครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็จะได้เห็นเป็นอีกมุมมองหนึ่งของของตัวตนของพวกเราที่ที่แบบสื่อสารมาผ่านเพลงนี้นะครับแล้วก็เป็นเป็นอีกเพลงที่รู้สึกว่าพวกเราก็ทั้งสองคนก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากๆแล้วก็ชอบชอบทั้งตอน react เนี่ยเราเราแบบชอบทั้งท่าเต้นทั้ง เอ็ม วี ชอบทั้งเพลงทุกอย่างครับก็ ถือโอกาสฝากเพลงเลยด้วยนะครับก็ฝากเพลงใหม่ของเราด้วยครับ บี บี นะครับ
ไม่เกินสองชั่วโมง
ได้ดูเพิ่มด้วยครับ
แต่ดูมันมีความเซ็กซี่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับก็เป็น เป็นเหมือน อัปเกรดเป็นเวอร์ชันแบบ BUS เวอร์ชันเซ็กซี่แบบอัปเกรด
ในมุมของเราใครเซ็กซี่สุด
นะครับ
ในกลุ่มพวกเราคิดว่าเพื่อนคนไหนเซ็กซี่สุด
ในกลุ่มพวกเราคิดว่าใครเซ็กซี่สุด
ผมคิดว่ากินกันยากอยู่ครับ
ไม่ผมว่าแต่ละคนมีเซ็กซี่ใน way ตัวเอง
เออ คนละแบบ
แต่ว่าผมก็คิดตัวเองแล้วนะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
ก็เขาก็เป็นเซ็กซี่ใน way ตัวเองไปครับ
ผมว่าไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว
ครับ อ่าน้องเน็กน้องเน็ก
BUSSING Japan
ฝากครับ โอ้เรื่อง อี พี นี้ต้องบอกเลยว่าแบบว่าผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ว่าถ้าเกิดดูจากตอนนี้ที่เรามาอยู่ในแบบ อี พี ล่าสุดนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับผมของทริปเรานะครับแต่ว่าใน อี พี นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนลองติดตามกันครับผมเพราะว่าเชื่อว่ามันจะต้องออกมาสนุกแล้วก็ดีมาก
โอเคค่ะ
ครับ